ของเราเป็นศูนย์ศูนย์ก่อน นะครับหลังจากนั้น เราก็บดกาแฟครับหนึ่งช็อต กดปุ่มที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัว distribute นะครับเหลี่ยมเดิม นะครับ แล้วก็ใช้ tamper กดลงไป นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็ ลองชั่ง ได้สิบกรัมพอดีเลยครับ
คีย์บอร์ดเลยครับ
แล้วก็ใช้ตัวนี้ปรับหน้ากาแฟ
อ่าครับ
หน้ากาแฟก็จะเรียบแบบนี้
อ่าโอเค
หลังจากนั้นก็ tamp ลงไป
อืม
นะครับเวลา tamp ก็ ให้ tamper นะครับให้นิ้วเราเราโดนทาง tamper แล้วของ filter นะครับ
อ่าอ่า
นิ้วเราจะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็ออกแรงตรงๆ
อ๋อ อืมโอเค
นะครับ หมุนเพื่อเคลียร์หน้ากาแฟ เนาะแล้วมันก็จะเรียบแบบนี้